คุยกันเรื่องนาแอคชั่นบุ๊บกิ๊ดพอใบถือปุ๊บเดี๋ยวเป็นชื่อรายการแล้วนะเลิฟเลิฟแฮงกล้องมันแคบเข้าใกล้ๆหน่อยไม่ต้องเขินยังไม่ได้ลงผิวเลยอาพี่ใบพี่วินรู้จักสาวใต้บ้างปะไม่ค่อยรู้เลยไม่รู้เลยแล้วรู้จักสาวใต้บ้างไหมรู้จักคนนี้นี่ลาไปแล้ววันนี้ค่ะมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งแล้วพี่วินรู้จักไหมไม่รู้จักเลยไม่รู้จักสาวใต้รู้จักเบ้าง Yeah. อยากให้ช st ันงสอนภาษาใต้คำว่าอะไรบ้าง um> ิูข้าวเหนื่อยอีกตายนี่นแปไว่หิวได้ยังไงพูดเหนื่อยอิตายนี่เหนื่อยเหนื่อยแปลว่าหิวอีตายก็คือแบบหิวมากจนจะตายอ่ะให้พูดอย่างนี้มันไม่ได้นะเรามีวัดไทยอยู่ตรงนี้ได้ดูใช่ปะที่ฉันเล่นกับวิกกี้เป็นสารวัตรชายหรือชั้นภาคใต้สารวัตรชายอะไรสารวัตรไทยเดี๋ยวเราจะลองให้ไว้กับวินเล่นเป็นแบบเออ ทายกับสารวัตรเวอร์ชันภาคใต้หน่อยดีกว่าเราจะยกซีนจุบให้ล้มมากเหมือนกันมันไม่สนใจเนื่องต่อจ้าสำรวจสำรวจทุกโลกมึงมีไอ้ไรมึงมีไอ้ไรคือมึงมีอีแรงไอ้ไรกัแก็บแคบที่กูแคบได้ได้จ้าวาแล้กูพันนีกูจูไปอยากไายไปเลยฮัลโหลแล้กูพันนีกูจูไปอยากไายไปเลื่อย ลอยล้มนั่งกูจูพยัยามให้ไปแหละฮัลโหลย์พ่ษายพ่ษายปิดไอ้ไรก็ไม่รู้แหมไอ้วะครองได้แค่นี้โอเคเลิกกูไปโชว์แล้วขอบคุณไปวินนะขอบคุณคัะ